พะนวาพะนวา
โปรดสันดามดองลำเลียง ธรรมภาคกระแสเสียงเป็นสำเนียง สำนวนภาคอีสานเสียงแหลม ราชาดกแปรประพันธ์เพิ่มโดยพิมพาพญาเอง สรรเสกคัดเลือกเป็นเอามาเล่น ดองเอ้ยเสียง ดอก ลาแม่ บาทนี่ฟังต่อเนื่องมหาชาติกันที่หกจนละพลสิย่อยกเทศนาเด้อจ่าสอนก้าวถึงตอนพามเขา พนาเขาดอกดันป้าถามมาข้าเปื่อนบ้านสถานนอง ดองท้องเธอ ไปหอดเปิงเมืองกวางสิพี่นักขเลศถามถึงบอนพระเวทยังพนังไม่ละวังใด ละละเถือก้อนดินและท่อนไม้ ดอก เขาฟาดนำบ่สงสารพวกขอทานขันชูชกหกสถานเมืองบาน เขาลำค้านสิลุมขาพามนากะใจต่างละละเมีย ถ้ามากเปื่อนบานละกันทิวไม่ นั่นบนป่า แกกะมาคิดได้ไผมาขันเป็นโยมเดินทางไก่บ่เหมาะสมมันเพศโยมชาวบ้านละหมอแก้อาการที่ทรงพาม ชี้ปากกาวขันละท่องเที่ยวฝูงเพศไผบ่ต้องของพาดอกดังชี้ ละแม่เอ้ยคิดแต่เพียงตอนนี้ก็ถือเพศที่พาม ละเที่ยวหาถามมุนทางบอนสิไปดอกในดาว ละเข้านั้นสมใจเท่าถามเขากะบอกเทีย ละเป็นเพราะกรรมเก่าเกี่ยกันสองลาได้จองจู ละแม่ จังแม่นสมอาจมง แล้วดันดวงไพ่พาน้อมถึงเขาหอมบ่อนในพามเขตสถานวังอาม อีตาพามบ่หวนว่าศัตรูสิรัดดานมาในพานโหม เท่าพามกลุ่มมันสันสาย ดามาในพามมีแต่โตไอไอ เต้นใส่พ่อปันเสื่อม ละหัวใจเพียเมิด ยิงดังสิเป็นดอกลมตอมดา ละมากะเสียวเสียวอ่องโอยหวนดอกหุ่มเฮา ละตาม้ามถือไม่เท่าอันวินาม ดอกแกงลาง ดาละอวยเดน้องบ่มีฟังเสียงโอมดามาหลายตัวดอกเต้นจ้องเท่าพามห้องว่าโอยโอย ขันเศร้าโวยยาสะเดง ดา ว่ามาบอกดำขาบสนน้องอีแดงจองทุ่งลายพามยานตายเต้นหอยขึ้นต้นน้อยนั่นกะโคลขึ้นต้นสนนั่นกะหักเลยปีนขึ้นต้นกอกไม่เท่าตอกว่ามาว่าเสนาเสนา อันนี้จังพามเท่าล้นไล่ดอกยันสันละขึ้นไปนั่งสาบันได้ว่อนวายดอกจมนากุล ดาลาองค์พระเวสสันดรเอ้ยพระองค์เนาอยู่ปูลละพระคุณเปียดอกไพศาลเนี่ยดื้อบุญทาจารย์ได้มาถึงเพิงพระโพธิญาณเจ้า ข้าน้อยเป็นคนเฒ่า สมควรตายย้อนไข่ปา ยายตายย้อนหมาเวทนาเนี่ยทอนนั้นย้ำหอนได้พ้น ตัวละ ขณะนั้นเจตมนล่วงใหญ่มาหอดที่ได้ยินเสียง จึงไว้เปียงเตรียมยิ่งโกดธนูตรงเป่งเล็งใส่องค์พามเท่า หมายเอาไอ้มดมอดเท่าพามกอดงามไม่เอาองแนมดองใส่เจ ละละโอยเด่นนอ กูสิตายขันขังแถม ต้องลวงหลอกให้มันกลัว ต้องใส่หัวปัญญาคูมเฮ็ดให้สมคันจริงแจ้งออกดำแดงหรือหัวก้อย สิร้องไฟเด็ดขาดห้องตวาดว่าเอ้ยเอ้ยเศร้ายาสะยิงนะ หยุดหยุดก่อนหยุดนิ่งนิ่งหยุดก่อนบักตาขาวดา ลาฟังเรื่องเล่าสากรแม่ยาสะเนียมาทั้งพี่เมืองดีๆบักตาไม่ กูเป็นไผ่มึงหูบอ ละลาบักบ้านนอกบักตากอกูดีนอเป็นโทษทานพญาทานพันเมือง ละมึงอยู่ป่าหยังสิ รู้กูสิบอกให้เอาบุญละองค์จอมคุณพระสันดอนจากนครดนแล้ว ละโอยดีนอ เมืองดีดีบักตากอกูนี่เนาะเป็นโทษไทย พญาฐานดอกปันเมืองมึงเว้าบ้องเรื่อง เจ็ดชั่วโคตรต้องชิมง่ายสู่ต้องตายเมื่อซุ้มโทษปางานยิ่งเป่า ละคนจังกูแม่นไก่เท่าแต่จิตใจกะกากแปง ละหมดประเทศเขตแคว้นบวานกากาแม่นกูเอ้ย ดา เมืองอยู่ป่าหยังสิลูกกูสิบอกให้เอาบุญองค์จอมคุณพระสันดอนจากนครดนแล้วดาไผกะเซลเซลเอินอยากทุนเชิญในกำเตาละลากูนี่ละสิไปเชิญทานเท่ากำเขา สู่นังกร ดา กูจึงได้รีบหล่อนน้ำราชสารตาตามบัญชาประสนสายสิด่วนไปเร็ว ในตอนนี้ ดาลาแม่เอ้ยมึงอย่าว่อนหาเรื่องมึงเอาสาบักตาแตกบังปะแดกจกงัดงาวันสู้อ่างให้ย้อนกวมดาลาพามได้ฟังตลอดทั่วจนตัวสั้นขันงันงกตกหลุมพามชู้ชกขันสั้นสายดอกไม้บามดาลาขวาไพ่ตาทานลานค้นดงบ่หูหอมดาลาย้อมผูกมามัดไว้แล้วหาไม่ดอกไก่เกยละขึ้นไปข้าละว่าเอื้อนเชิญมานั่งป่าใสขออภัยที่ลานเพชรจงโพดภายข้าวเนียมดาลาพามได้เทียก็เลยย้ำมึงมีกรรมประมาททานละกาบังสารจังสีสิ้นอภัยให้ดอกเทือเดียวละละเลี้ยวเมืองในพามกาขอขมาบังป่าแดกเท่าพามแยกนางมพุ่มเปิมคักกะใจละนี่ละเพิ่นเก้าไว้ไผฉลาดท่านคนมีผลซึ่งเศร้าย่อมสิเอาเด้อโตผลละลาข้าวอับจนปัญญาใส่ดำเนินไปสมมาตรคนฉลาดได้ยกโปคนโง่เป็นเงือเขา ละเพิ่นว่าผู้ดีบ้านนอกนี่บ่ทองขี้คอกในเมืองคำที่เพิ่นเก่าเว้านี่จังแม่นเด้อเป็นจริงละเท่าพามหลิงแลเห็นคู่ประเด็นดอกคำตาลละละเสียงนายพันอ้อยเว้าให้เน่าน้ำอีกจังวาง ตั้งให้หลานได้สดใสที่เกินล่วงดอกทานตาละละหลานเสียไปเที่ยวล่าสมันป่ามาเท่าไหวย่างเนื้อไส้สารพัดสู้กินให้เต็มเป่งสิกินกวางกินเก่งแนวใดบ่อืดอยากปากใส่ถุงเนื้อย่างทางนาได้อยู่กินละละพามได้ฟังตลอดสิ้นน้ำลายเหียอยู่ลาย ทั้งย่านตายบัดเขาเห็นปลาแดกบองอยู่ในบัง ละตัดสินใจบ่เนายังการจำเป็นตาต้องผ่านละราชการด้วนแท้สิมาเล่นอยู่จังใดละจังว่าการไปนามันยังหนาแสนยากรอน้ำความมังว่ามันสิ้นสารกำตัง ดา โอ้ยขอให้เจ้านั้นอ้างบนบอกทางสิไปขอขอบใจที่หวังดีต่อตาในข้าวนี้ โอกาสมีวันนาข้าวกลับมาสิทุนทานในล้างวันแก่หลานราชการลำไส้สูงบังดอกมาแดง ละเจตบทก็จึงแจ้งสีบอกมาฆ่าสาจนไปถึงอจุตตาทานพลือสีเทา มดา ลายไปเอาน้ำทานถามทางยิงตัวละลายังอยู่ไก่กระดอลายด้านดอกด้านดวง สิขอป่งลงไว้บนพามไพ่สีสอบจบทำน้องวาดเบาเสียวไว้ดอกติ้งกวน จนละพ้นหมดมวนมวนบ่มวนกะจำใจเด้อยายมาปนชมไฟ ต่อไปจังฟังเรื่องจบสำเนียงเพียงย่อจนละพ้นพ้นผ่านละละ35ข้าถาจานเอาวาสารพักไว้ สิลงแหลม ก่อนเลยยายแล้วละ พอยาย
จบลงไปในกัน มหาพล ประดับประดา ไปด้วย พระคาถา35พระคาถาสาธุต่อไปขึ้นกัน ที่7กันมหาพลป่าไม้ใหญ่มี80พระคาถา แจกไม่เสียบเด้อบัดนี้เด้อ
ให้เพิ่นนั่นละคอยเทศแทนเพิ่น